มาประกอบไกเร่งแบบนี้กันนะครับ ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวมาประกอบกันครับ เริ่มประกอบฝั่งที่มีปุ่มกดก่อนนะครับ เอาสปริงตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วเราจะดันสปริงตรงนี้ เราเอามือกดไว้นะครับ นี่นะครับ กดสปริงไว้อย่างนี้ จากนั้นเอาตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่รู แล้วก็ปล่อยสปริงเข้ามาให้มันเข้าล็อกนะครับ นี่ มันจะเข้าล็อกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะค้ำอยู่ด้านบนลักษณะนี้ กดให้มันเด้ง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 อยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ไกเร่งเสียบเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็สปริงนะครับ มันจะมีฝั่งสั้นฝั่งยาวนะครับ เอาฝั่งยาวอยู่ด้านบน เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝั่งยาวมันจะค้ำตรงนี้อยู่ ส่วนฝั่งสั้นนะครับ มันจะวิ่งเข้ามาเกี่ยวที่ล็อกตรงนี้ เนี่ยลักษณะนี้นะครับ เกี่ยวตรงนี้ฝั่งหนึ่งแล้วค้ำฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนสายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งมันก็จะเข้ามาตรงนี้ปึ๊บนะครับ ลูดออกมาตรงนี้ แล้วมันก็จะวิ่งลงมานะครับ เข้าล็อก เข้าล็อกตรงนี้นะครับ สายคันเร่ง ส่วนสายไฟนะครับ มันก็ไม่มีอะไรยากเนาะ ก็เสียบเข้าตรงล็อกมันนะครับ แล้วเราก็จัดสายไฟวิ่งออกมาตรงนี้ ผมจะถอดสายไฟกับสายคันเร่งก่อนนะครับ ให้ดูกลไกก่อนนะครับ สมมติเราใส่สายไฟสายคันเร่งเสร็จแล้วนะครับ ประกบฝาเข้าไปนะครับ ถ้าเราเร่งคันเร่ง คันเร่งจะต้องบีบไม่ได้นะครับ เราต้องบีบตัวหลังก่อน ปุ๊บ กำเข้าไปแล้วคันเร่งจะเร่งได้ ส่วนเราเร่งแม่นแม่นแม่นเราต้องการให้คันเร่งละค้างนะครับ เรากำคันเร่งแล้วกดตัวนี้เข้า ปุ๊บ ปล่อยตัวนี้ ตัวนี้จะล็อกไว้นะครับ คันเร่งจะค้างแม่นถ้าเราต้องการปลดนะครับ เราก็กดตัวนี้ทีหนึ่ง ตัวนี้จะเด้งขึ้นมา เห็นไหม ตัวนี้ก็จะค้างเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องกำตรงนี้ เราก็เร่งแมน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 กดครับค้าง ปลดล็อกครับ อ่า อันนี้กลไกถูกต้องนะครับ ประมาณนี้วิธีการใส่สปริงการประกอบนะครับ